สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับกลับมาแล้วนะครับ หลังจากหายไปนานนะครับ เพราะว่าเนื่องจากติดภารกิจนะครับ ผมส่วนตัวนะฮะก็วันนี้นะครับ เราก็มีอะไรมาทำกันเลยนะครับ ก็บอร์ดตัวนี้นะครับ ออกก่อนแล้วกัน บอร์ดตัวนี้นะครับก็คือเป็นบอร์ดที่เขา ทางลูกค้านะครับ แต่ไม่ใช่ลูกค้าผมนะครับ แต่ว่าเป็นทาง แฟนเพจแล้วกันนะครับแฟนเพจนะฮะ ให้ขอความช่วยเหลือมานะครับ เนื่องจากว่าบอร์ดตัวนี้นะฮะ เขาทดลองแล้วนะครับ แล้วก็พอต่อปีบงปีไม้แล้วนะครับ แล้วไปเข้าที่บอร์ดนะครับ เสียงมันไม่ดังนะครับ แล้วก็หรือว่ามันดังแค่ฝั่งเดียวนะครับ ซึ่งตอนแรกที่เอามาลองก็คือมันดังแค่ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งขวาไม่ดังนะครับ ผมก็เลยทำการเอาออกมานะครับ ถอดออกมานะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวลองกันนะครับ โอเค นี่นะครับ ดังนะครับ ตอนนี้ดังนะฮะ ตอนนี้ดังนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดเพลงเลยนะครับ ตอนแรกคิดว่าตัว AUX มีปัญหาหรือเปล่า ก็ทำการทดลองแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น อันดับแรกนะครับ ที่เราจะทำนะครับก็คือ ทำการ เนี่ยนะฮะเดินสายใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เดินสายใหม่ทั้งหมดเลย เพื่อเช็คชัวร์นะครับว่า มันอาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ที่มันลง ground นะครับผม นะฮะทำให้ขั้วบวกขั้วลบเนี่ยมันมาถึงกันแล้วก็มันช็อตกันนะครับ ซึ่งไฟมันไม่สูงนะครับประมาณ 5 โวลต์ ตรงนี้นะฮะ มันก็เลย ทำให้ บอร์ดเราเนี่ยไม่มีเสียงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเดินสายกันอีกทีเนี่ยนะครับ แล้วก็มาทดลองกันนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า โอเค แล้วเจอกันครับผม เดี๋ยวผมไปทำการเดินสายก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ ผมก็ได้ทำการเดินสายใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ เดินสายใหม่ทุกตัวเลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็น LED เช็คแบตนะครับ ผมทำการย้ายมันลงไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีแค่ LED นะครับ เพราะว่าเวลาเรา maintenance อย่างเงี้ยมันจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มี ตัวที่บอร์ด BW ตัวนี้นะครับ เป็นคาปานะฮะ ซึ่งตอนแรกมันจะเป็นหน้าตาแบบประมาณนู้นสีเทาๆนะครับ แต่ว่าก็คือเช็คดูแล้วเนี่ยมันขาดมันหลุดไปแล้วนะครับ ก็เลยไปซื้อซีกระป๋องนะครับ ที่ค่าเดียวกันนะครับ มาใส่นะครับ อยู่ที่ 100 ไมโครฟารัดนะครับ แล้วก็เดินสายใหม่เรียบร้อยนะครับ ยกแผงเลยนะฮะที่ทำมานะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา test กันนะครับว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่า วันนั้นนะครับ มันไม่ดังนะครับ เวลาเราขยับบอร์ดนะครับ ตอนนั้นนะฮะที่ขยับบอร์ดแล้วมันก็ดับนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ทำการ เดินสายใหม่แล้วนะครับ เพราะคิดว่ามันจะมีจุดใดจุดหนึ่งที่มันช็อตนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราเก็บงานก็คือเดี๋ยวเราจะใส่ท่อหดให้เรียบร้อยนะครับ เช็คแบตนะฮะ โอเค มาลองเสียงกันดีกว่าครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรใดๆทั้งสิ้น โอเค ก็ได้ใช้อะแดปเตอร์นะครับ เป็น 15 โวลต์นะครับ ในการ test นะครับ เป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ เปิดเลยครับ นี่ไฟก็เปลี่ยนสีด้วยแล้วตอนแรกมันมาเป็นสีฟ้านะฮะ ติดไหมบอร์ด โอเค บอร์ดติดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้น่าจะเชื่อมแล้วหรือเปล่านะ น่าจะเชื่อมแล้วครับ เรามา test เสียงดีกว่าครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ เวลาเดินสายนะครับผมก็ให้เรานะครับไล่สายดีๆนะครับอย่าให้มันไปลงกาวนะครับผม หมายความว่าอย่าให้มันช็อตนะครับ ดูว่าจุดไหนขนต่อจุดไหนไม่ขนต่อนะครับ บางทีมันทำให้เราสับสนแล้วก็บอร์ดเราไม่ติดไม่ดังได้นะครับผมโอเคครับผมแล้วเจอกันครับ